สวัสดีครับ พบกับรายการ Teach&Tech และผมกิติพลอัจฉริยากรชัยครับ จริงๆต้องบอกนะครับว่าในทุกวันนี้นะครับอุปสรรคในการเรียนการสอนอย่างหนึ่งก็คือเรื่องบางเรื่องครับ ยากที่จะอธิบายให้เข้าใจด้วยคำพูดหรือว่าตัวหนังสือ ยากที่จะเข้าใจได้นะฮะถ้าเราไม่เห็นภาพจริง เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยผมมีเทคโนโลยีที่น่าสนใจมาฝาก ที่จะทำให้เด็กๆนะครับสามารถเรียนรู้ในกลุ่มสาระต่างๆ ไป แล้วก็เห็นภาพของจริงไปด้วย ก็ทำให้พวกเขาเนี่ยเข้าใจในเนื้อหาการเรียนได้ดียิ่งขึ้นครับ
ครับผมนายบุญยฤทธิ์บุญมาครับนิสิตชั้นปีที่ 4 คณะครุศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยครับ ผมเป็นนิสิต วิชาเอกสังคมศึกษาครับก็เป็นที่รู้กันดีนะครับว่าวิชาสังคมศึกษาเนี่ยเป็นวิชาที่มีเนื้อหาสาระมากนะครับแล้วก็นักเรียนเนี่ยพอพูดถึงวิชาสังคมศึกษาเนี่ยก็จะรู้สึกว่าน่าเบื่อนะครับเพราะว่าต้องท่องจำเยอะพอสมควรนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่ผมจะออกไปฝึกสอนนะครับถ้าเกิดว่ามีโปรแกรมสักหนึ่งโปรแกรมนะครับที่จะมาช่วยเป็นสื่อการเรียนการสอนนะครับทำให้วิชาสังคมศึกษาเนี่ยครับไม่ต้องเน้นเฉพาะเนื้อหาสาระมากมายนะครับนักเรียนไม่ต้องท่องจำเฉพาะเนื้อหาสาระอย่างเดียวนะครับผมคิดว่าก็จะทำให้วิชาสังคมศึกษาเนี่ยน่าสนใจมากยิ่งขึ้นครับ
Google Eart เป็นโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่ติดตั้งลงบนเครื่อง PC ซึ่งมีความสามารถในการแสดงแผนที่รูปแบบต่างๆ ไปจนถึงมุมมองจากสถานที่จริง เราสามารถสัมผัสกับบรรยากาศของประเทศต่างๆ ได้ทั่วโลกครับ ให้อารมณ์เสมือนจริงนะครับ เพราะว่ามีระบบแสดงภาพ 3 มิติ ที่เราจะมองเห็นตึกอาคาร และก็สถานที่สำคัญต่างๆ ในแบบที่แปลกใหม่ครับ การใช้งานนี่ไม่ยากฮะ แต่ให้ผลลัพธ์ที่น่าตื่นเต้นสำหรับเด็กๆ แล้วก็ทำให้การเรียนการสอนนั้นไม่น่าเบื่ออีกต่อไปครับ และตอนนี้นะผมอยู่กับน้องโฮมครับซึ่งเป็นนิสิตของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยคณะครุศาสตร์ครับซึ่งน้องโฮมเนี่ยอยากจะได้ ตัวเครื่องมือนะครับเป็นสื่อการสอนที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาได้ และผมก็เลยแนะนำโปรแกรมตัวหนึ่งนะครับของทางค่าย Google ที่มีชื่อว่า Google Eart ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ การติดตั้ง Google Eart ทำได้ไม่ยากครับแค่แวะไปที่ google.com/earth แล้วก็เลือกดาวน์โหลดโปรแกรม แล้วเรียกโปรแกรมดังกล่าวขึ้นมาครับ ซึ่งตัวช่วยในการติดตั้งก็จะค่อยๆ ทยอยดาวน์โหลดโปรแกรมตัวเต็มมาให้ หลังจากติดตั้งเรียบร้อยแล้ว เราก็เริ่มลงมือใช้งานได้เลยครับ เริ่มจากแถบคำสั่ง fly to ทางด้านซ้ายมือที่เราพิมพ์ได้ทั้งภาษาไทยและภาษาอังกฤษ แล้ว Google Eart ก็จะพาเราบินไปยังจังหวัดต่างๆ ให้ทันที นอกจากนี้นะครับยังมีผลลัพธ์ในการสืบค้นแสดงขึ้นมาให้เราเลือกเพิ่มเติมได้ด้วย ซึ่งเราสามารถเลือกค้นหาสถานที่ต่างๆ ได้ด้วยการพิมพ์ข้อความเข้าไปเช่นกัน จริงๆต้องบอกว่าแค่บินไปบินมาอย่างเดียวเนี่ยเด็กๆก็ตื่นเต้นแล้วล่ะครับ ตัวนี้อย่างที่ได้เกริ่นไปทีแรกนะครับ คือโปรแกรมตัวนี้เนี่ยฮะเขาจะนำภาพถ่ายจากดาวเทียมนะครับ เอาเข้ามา ติดต่อปะติดปะต่อกันจนกลายเป็นแผนที่ นะครับ ซึ่งจะเป็นแผนที่ลักษณะ3มิติที่เราสามารถที่จะควบ